มันต้องมองตรงไหน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รีวิวนอกหน้าต่างกันมาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ก็มารีวิวในห้องกันบ้างค่ะ ที่มองไหน
กิจวัตรประจำวันคลายเครียดของอลิสนะคะเพื่อนๆ
ลกแรกลกแรก นี่เลย เริ่มจากหน้าห้องก่อน เปิดออกไปดูจริงๆไม่จริงๆต้องใส่หน้ากากนะ แต่ว่า นี่หน้าห้องเราก็จะเป็นแบบคล้ายๆอย่างนี้กันเหมือนกันทุกห้องนะคะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็เดี๋ยวลองฉายไปให้ดูห้องนั้นนะ เนี่ยมันจะมีโต๊ะอยู่หน้าห้องแบบนี้นะคะ แบ่งขึ้นกั้นกั้นกลางนะคะ ระหว่างสองห้องที่ประตูเปิดออกมานะคะ และอันนี้ก็เป็นห้องหน้าห้องของอลิสแล้วก็เพื่อนร่วมทางนะคะ ของอลิสมีนี่ยาแก้แพ้แล้วก็คือคันก็ต้องมียาแก้แพ้แล้วก็กับข้าวเย็นนะคะ แล้วก็เอาเข้ามาในห้องเอาของเข้ามาในห้องแล้วก็มารีวิวห้องกันต่อนะคะ นี่ก็คือห้องน้ำให้ดูแบบนี้เนาะ มีผ้าเช็ดเท้าหนึ่งผืนนะคะ ช้าไปเร็วไปไหม ปวดหัวไหมนะคะ แล้วก็เป็นแบบ shower แล้วก็ bath ในตัวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหน้ากระจกนะคะ ของเยอะนิดนึง <laughs> เป็น เออคือกางเกงในอย่าเห็นนะ อย่าเห็นเกงในนะ <laughs> นะ นี่ อ่างอาบน้ำแบบนี้นะคะ ค่อยๆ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 เลื่อนขึ้นไป เดี๋ยวเวียนหัว แล้วก็จะเป็นที่อาบน้ำแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันต่อนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาดูหน้าห้องน้ำออกไปก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เย็นอะไรต่างๆนานาทางด้านนี้นะคะ น้ำดื่มหกสิบขวดนะคะ เอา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 แล้วมันทำไมเหมือนซูมใกล้ เออ ซูมจริงด้วยอ่ะ ซูมทำไมเนี่ย ก็ทีวี ตู้เย็น อ่ะ มอง มอง ถ้ามอง ถ้ามองจากมุมนี้ก็จะเป็นแบบนี้สุดยัง สุดยัง สุดยัง สุดหรือยัง สุดหรือยัง บ้าง ยัง นะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ นี่ อันนี้ไม่ได้สร้างภาพเลยนะ คือประจำวันทุกวันเป็นอย่างเงี้ย ห้อง ห้องเนี้ยเป็นอย่างเงี้ย คือแต่ก่อนหน้านี้เป็น เป็นสภาพไหนจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าจัดเอาไว้สวยงามแค่ไหนจำไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็เลื่อนมานะคะ หน้ากระจก <laughs> ที่วางโน้ตบุ๊กของอลิสนะคะ แล้วก็นะ อุปกรณ์ทำมาหากินนะคะ แล้วก็มาตรงเก้าอี้นั่งเล่นนะคะ และโคมไฟนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ นี่นะ อืม เสร็จแล้วเราก็หมุนมาทางนี้มาทางนี้นะคะ โคมไฟนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ ที่อลิสเปิดไปดูนะคะ ภายนอกบรรยากาศภายนอกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ตรงนั้นก็จะมืดลงนะคะ นี่ นี่ก็คือมุมมองที่เราเห็นอยู่ จริงๆมันกว้างนะ แต่ว่าอลิสไม่ ไม่ได้เปิดม่านเยอะ คือตอนนี้จะถ่ายรีวิวในห้องไง คือให้เห็นภาพรวมเฉยๆนะ เออ เนี่ย แล้วก็หันมาตรงนี้นะ นั่นเห็นคือกำมังนะคะ นี่ นี่ที่โคมไฟหัวเตียง แล้วกำมังอลิสก็ใส่น้ำเอาไว้เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นในห้อง ไม่ให้มันอากาศมันแห้งเกินไปนะคะ เพราะว่าเราเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืน มันก็จะแห้งเกินไปนะคะ แล้วก็จะเป็นสภาพของหัวเตียงที่เขา เอ่อ คลุมไว้ด้วยพลาสติกนะ เพื่อไม่ให้มีเชื้อโรคไปสัมผัสกับหัวเตียงที่มันเอา เอาออกไปทำความสะอาดไม่ได้เนาะ เขาก็เลยจะคลุมไว้แบบนี้นะ เพราะว่าก่อนจะตรวจเขาก็ไม่รู้ว่าใครจะติดเนาะ แต่ว่าลิศเนี่ยตรวจแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับช่วงแรกก็คือไม่มีเชื้ออะไรใดๆ negative นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุม มุมที่ถ่ายมาจากตู้เย็นนะคะ ทีวีเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้นะคะ เป็น เป็นเตียงนอน เป็นเตียงนอนแบบนี้ ถ้าให้มองแบบนี้นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นั่นคือ อะไรนะ นั่นแหละ อืม แล้วก็อันนี้คือเตียง <laughs> และไอ้เสื้อผ้าที่กองอยู่ เอ่อ บนเตียงนั้น นี่คือสภาพปกติตื่นเช้าขึ้นมาก็จะแบบว่าจัดเตียงได้แค่ประมาณเท่านี้นะ ไม่ต้องสร้างภาพกันมาก คือนี่คือชีวิตประจำวันทุกวันที่อยู่ที่นี่ อันนี้คือ เอ่อ อลิสเพิ่งเอามาเช็คว่า เอ่อ ของมันตรงกับที่สั่งไหม ก็คืออันนี้สั่งออนไลน์ไง ก็เลยแกะมาดูนะ เนี่ย ก็คือสั่ง สั่งไปเขาก็จะเนี่ย เป็น เป็นอย่างเงี้ยนะ นี่นี่ยังไม่ได้แกะออกมา นี่ นี่ยังไม่ได้แกะออกมานะ อ่า แล้วก็นั่น นั่นอีกห่อหนึ่งนะ เนี่ย เออ อันนี้ก็คือจะเป็นชีวิตประจำวันนะคะ ที่ ที่อยู่ อยู่ที่นี่ทุกวันนะ เอ่อ เป็นเวลา สิบสี่ วัน เราก็ต้องหากิจกรรมอะไรมาทำเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดสะสมนะ นี่ก็เป็น โลเคชั่นห้อง ไม่ใช่ คือในห้องทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้ มันไม่ได้ เอ่อ เลวร้ายอะไรจนเกินไปมันมัน มันดี <laughs> แค่เราไม่ได้สามารถจะออกนอกประตูนี้ไปได้แค่นั้นเองออกไปก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอเอ่อ เพราะว่าคนที่มาเดินเดินทางจากที่ต่างๆเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ ติดเชื้อเพราะว่า เรากลายเป็นผู้ต้องสงสัยเนื่องจากเดินทางมาจากต่างประเทศไปแล้วนะ เนี่ยนะคะ ห้องก็จะเป็นแบบแบบนี้เลยค่ะ นี่ ไม่ได้จัดอะไรใดๆ